ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Super Saiyan Simulator ทู นี่เช่นเคย วันนี้เราสัญญาคลิปที่แล้วว่าเราจะมาตบบอสทั้งแมปกันนะครับ ก็จะเป็นไง เริ่มกันเลยครับ นี่เราเพิ่งตื่นนะ ก็ ตบบอสทั้งแมป เราพาไปดูบอสทั้งแมปด้วย มารอแปลงร่างก่อนแป๊บเดียว มาแล้วมาแล้วแปลงร่างช้าหน่อยนะเพราะ มา เออ เออผมลืมบอกไป ผม นี่ผมเล่นเกมผมเพิ่งรู้ว่า ตรงนี้มันเป็นห้องฝึกนะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นห้องฝึกสำหรับ เออคือตรงห้องแห่งกาลเวลาตรงนู้นมันเป็น มันเป็นห้องฝึกของพลังหนึ่งแสนแต่ตรงนี้มันเป็นห้องฝึกของพลังหนึ่งจุดห้าล้านนี่เห็นไหมฮะมันเข้ามามันก็ เนี่ยพลังคูณสิบห้องนี้อ่าแล้วเราก็ออกได้ เออผมเพิ่งรู้ผมคิดว่ามันตั้งไว้เฉยอันนี้พลังฝึกของสี่ล้านพอเข้าไปก็ นี่ครับอย่างที่เห็น พลังสิบห้าล้านแล้วก็ออกได้ อ่าแล้วสุดท้ายอันนี้ที่ใช้ผมฝึกอยู่เมื่อวานยี่สิบห้าล้านครับ เป็นโลกของท่าน เจ้าพิภพมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่าพลังคูณยี่สิบห้า ถือว่าเยอะมากเลยฮะฟาร์มง่ายด้วย ก็เดี๋ยวต่อบอสตัวแรกเลยครับเซล บอสเซล ดูซิว่าเราจะใช้เวลานานไหมในการตบบอสทุกตัวในแมป อืม แหลกหน่อยนะท่านผู้ชมเช้า เน็ตไม่ค่อยดีครับ รอแปลงร่างเสร็จแต่ละทีนี่นั่งขี้ด้วยเนี่ย <laughs> เออ อ่าตีบอลกินกีไปหน่อยเป็นไง นี่ไง อ่าเสียตายนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเกาะทะเลทรายเลย บอส อะไรมาดูกัน บอส ฟิเซอร์ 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 ตาบ มันจะมารอลาดกูอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เม็ดเดียวหายครับลูกอมเม็ดเดียวหายเลย ก็ต่อเลยครับ มา ตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆ ตีครับตี อ่า ตายแล้ว ตัวต่อไปเลย บอกว่ากิเซอร์มั้งครับ อ่า ขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าด้วยครับ อันนี้ตอนเช้าเขาก็ พอตอนเช้าเขาก็จะอาบน้ำมันอะไรกันอย่างนี้ครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็พยายามจะลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ถ้า ทำจะลงพยายามลงวันละหนึ่งคลิปครับ แล้วจะตัดต่อให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ <coughs> มาต่อเรื่อยๆ ตีบอส ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย เอ้ย หาไก่ ตีบอสแม่งโคตรอึดเลย ขนาดโดนบอลไปเต็มๆนั่นน่ะ หกหมื่นเรามาเกาะต่อไปครับ เกาะเมืองล้างนะครับ แต่ก่อนที่ตีบอสตัวต่อไปขอเบ่งพลังก่อน อืม มา บอสหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูคลิปนี้ท่านผู้ชมก็จะรู้เลยว่าบอสแต่ละตัวมันตียากไหมนะ ท่านผู้ชมก็จะได้รู้ด้วยไปในตัวเลยนะครับ ว่ามันจะตียากขนาดไหน โอเค อ๋อ มันไม่เบ่งพลังหรอ ไป โกคูแบ็ก หรือแบ็กโกคูก็ได้ ตาม มันตลกอะ เล่นอะไรของกู แล้วโดนด่า อืม อืดเอาเรื่องแล้วเนี่ย ตีไปครับ อาจจะไม่พูดอะไรนะครับ ช่วงตีไม่มีอะไรจะพูด <laughs> อยากจะเป็นใส่เป็นซาวเพลงแทนก็ได้ อื้อหือตายอย่างยากฮัลโหล อื้อหือ ฮาไก่ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปหมายเลขสิบแปด แปดของคุริลิน อ่า ขออธิบายนอกเรื่องหน่อยว่าสำหรับคนที่สำหรับคนที่ยังอาจยังไม่เคยดูดราก้อนบอลขออธิบายนอกเรื่องหน่อยว่า หมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดคือหุ่น มนุษย์หุ่นยนต์ที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยส่งมาเพื่อจัดการพวกชาวไซย่าครับแต่ว่า สุดท้ายก็ โดนเซลล์กิน ไปครับ แต่ว่าก็หมายเลขสิบเจ็ดก็รอดออกมาได้แต่ว่าหมายเลขสิบหกตาย แล้วก็หมายเลขสิบแปดก็โดนกินทำให้เซลล์พัฒนาเป็นร่างขั้นสมบูรณ์ ทำให้พวก ทำให้ พวกโกคูก็สู้ยากขึ้น ถามว่าชนะได้ไหมก็ชนะด้วย skill พระเอกนั่นแหละไม่ต้องถามอะไรเยอะ บอสต่อมาจีเลน จีเรนจีเรนจีเรน บอสจีเลนสุดแข็งแกร่งที่ต้องใช้ร่างซูเปอร์ไซย่า Ultra Instinct ขั้นสมบูรณ์ในการเข้าสู้ถึงจะชนะ ซึ่งเป็นร่างที่โกคูแข็งแกร่งที่สุดนะตอนนั้น จะขยายความเลยว่าร่าง Ultra Instinct ขั้นสมบูรณ์นี่คือเทพแห่งการทำลายล้างก็ฝึกไม่ได้นะ เมื่อท่านเทพแห่งการทำลายล้างเห็นโกคูแปลงร่างยังอึ้งคิดดู เพราะว่า ฝึกให้ตายยังไงก็ฝึกไม่ได้ร่างนี้แต่ว่าโกคูสามารถแปลงร่างได้ <coughs> ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก แน่นอนนะ <coughs> skill พระเอก อืม ตัวนี้ตียาวๆนะ โอ้ย ทีนี้ไม่มีมากครับมาตีบอส เดี๋ยวกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเป้าหมายไม่มีว่าเท่าไหร่ผมไปยาวๆเลย หยอกหยอก ล้อเล่นนะหยอกหยอก หรือเป้าหมายผมอาจจะสักหนึ่งร้อย sub ก็ได้หนึ่งร้อย sub แล้วก็ฉลองอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ อยู่ที่ว่าคนดูจะให้ความร่วมมือแค่ไหนนะครับในการกด sub ผมอยากทำคลิปออกมาไม่ดีแต่ก็อยากทำให้ทุกคนได้ดูนะ อ่า อ่าได้บอสเกเรน ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว แม่งตายยากมาก อืม มันจะตายอ่ะ เออแสนห้า อ่าบอสตัว ตัวรองสุดท้าย ถือเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ เสื้อขาวจอมันบู โอ้มีคนช่วยตี เอ้ยไม่เป็นไรครับมีคนช่วยตีก็ช่วยเขาตีเลย ก็ถือว่าตีไปด้วยเลยแล้วกัน โอเคผมได้ ไหนๆก็มาแล้วแกงแบงเลยละกัน นี่ครับ บอสตัวสุดท้ายของแมป จอมมันบู จอมมันบูสุดโหด นี่ครับตาย ก็ สำหรับจบไปแล้วนะครับคลิป ตีบอสเออ เอ้ย stop จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ตีบอสแล้วพาบอสมาดูบอสทั้งแมปนะครับก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นไง แล้วใช่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เป้าหมายมีหนึ่งร้อย sub นะครับก็จะทำไอ้นี่ก็ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ